สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมขั้นตอนการลงทะเบียนสินเชื่อโควิด-19 ของธนาคารออมสินวงเงิน 10,000 บาทนะครับ วิธีการลงง่ายๆนะครับเป็นการลงทะเบียนขอสินเชื่อนะครับ วงเงิน 10,000 บาทนะครับ รอบที่3นะครับซึ่งจะมีการ ให้ลงทะเบียนนะครับผ่านแอปพลิเคชัน Mymo นะครับซึ่งเป็นการให้สินเชื่อวงเงิน 10,000 บาท เพื่อเข้ามาช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด-19 ในการระบาดในครั้งนี้นะครับโดยกำหนดให้กู้ได้รายละไม่เกิน 1 บาท ระยะเวลาการกู้ไม่เกิน 3 ปีนะครับลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน Mymo นะครับซึ่งอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.35% ต่อเดือน และไม่ต้องใช้หลักประกันโดย 6 เดือนแรกไม่ต้องจ่ายนะครับผมใครได้รับสิทธิ์บ้างนะครับ คนที่ได้รับสิทธิ์คือเป็นคนสัญชาติไทยอายุ 20 ปีขึ้นไป เป็นผู้ประกอบการอิสระหรือฟรีแลนซ์นะครับที่มีรายได้ไม่ได้ใช่มาจากรัฐนะครับได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับขั้นตอน1ครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Mymo ขั้นตอนที่ 2 ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน Mymo โดยระบบจะกำหนดนัดหมายให้ลงทะเบียนขอกู้อีกครั้งนะครับขั้นตอนที่ 3 กู้เงินผ่านแอปพลิเคชัน Mymo ตามกำหนดเวลาที่ได้รับมอบหมายนะครับโดยหลังจากที่กู้แล้วนะครับระบบก็จะส่ง SMS แจ้งผลนะครับแล้วก็โอนเงินเข้าในวันที่ 29 พฤษภาคมนะครับผมนี่คือขั้นตอนการลงทะเบียนสินเชื่อโควิดของธนาคารออมสินครับ